ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือตัวย่อทททเขาบอกว่าจะมีการผลักดันดันหมอลำนี่แหละครับให้มันเป็น Soft Power ที่โดดเด่นแห่งแดนอีสานกันเลยทีเดียวไปสู่สายตาชาวโลกซึ่งไม่เพียงแค่เป็นหนึ่งในศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์และมีชีวิตชีวาของภาคอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อหมอลำนี้ยังเป็นศิลปะการแสดงที่เรียกว่าแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตอารมณ์สนุกสนานตลกขบขันและภูมิปัญญาของชาวอีสานได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวด้วยจังหวะที่มันเป็นไงเร้าใจเนื้อหาสะท้อนมุมมองทางสังคมสามารถดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวและผู้คนทั่วโลกได้เป็นอย่างดีแหละครับตรงนี้แหละครับพี่น้องจะสามารถกระตุ้นให้เกิดการเดินทางและเพิ่มค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกันด้วยจะได้เพิ่มความถี่ในการเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยในช่วง Green Season หรือช่วงหน้าฝนนี่แหละครับก็จะมีการผสานแนวคิดในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตที่มันยั่งยืนสร้างประสบการณ์ให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกภายใต้แคมเปญที่ชื่อว่าสุขทันทีที่เที่ยวไทยโดยจะมีการจัดงานหมอลำเฟสติวัลขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดและจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละครับจัดที่ไหนล่ะก็จัดที่ลานหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดและวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องก็เพื่อทำอะไรเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวเขาได้มาสัมผัสกลิ่นอายความเป็นไทยผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารไทยการช้อปปิ้งสินค้าไทยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพและเทศกาลของไทยและที่เด็ดเด็ดเจ๋งๆไปกว่านั้นนั่นก็คือไปชมการแสดงจากศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเราแหละครับไม่ว่าจะเป็นหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์หมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์หมอลำคณะซาเล่าบันเทิงศิลป์หมอลำคณะเสียงอีสานและศิลปินทีป๊อปโอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องงานนี้เป็นไงแม่นม่วนม่วนม่วนซื่นโฮแซวคักหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษบนเวทีอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับให้ทุกคนนั้นได้มาลุ้นรับคูปองส่วนลดอะไรลดอะไรลดยังไงเอ้าแล้วลดยังไงล่ะครับก็ลดค่าที่พักนี่แหละครับร้านอาหารของที่ระลึกต่างๆก็มีส่วนลดให้อะไรต่างๆนานาเหล่านี้มูลค่ารวมไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวและยังมีการแจกบัตรกำนัลเป็นบัตรเข้าพักโรงแรมและที่พักสวยๆจากโปรแกรมท่องเที่ยวแจกสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสานอีกมูลค่ากว่า สองแสน บาทครับเรียกว่าโอ้ยงานนี้เป็นไงครับเข้าชมฟรีฟรีฟรีแล้วก็ฟรีครับพี่น้องสำหรับงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแหม เรียกว่ากิจกรรมดีๆ สุดยอด ม่วนม่วนซื่นโฮแซวกันแบบนี้ ชาวร้อยเอ็ด ชาวอุดรผมว่าไม่ควรพลาดแล้วนะครับ และวันนี้ผมก็ช่วยตีฆ้องส่งเสียงดังๆ ไปให้พี่น้องทั่วประเทศได้ยินด้วยแล้วนะครับ เพื่อว่าใครไม่ติดภารกิจอะไร ก็ขอเชิญชวนเชิญสลาลาเชิญเลยครับ เชิญไปร่วมงานกันได้ และก็ย้ำกันอีกครั้งว่าวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดที่ลานหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด และวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดที่ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ มา มาม่วนซื่นโฮแซวกันให้เยอะๆครับพี่น้อง